Hello everyone สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคอมนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้คอมจะสอนในเรื่องของ some any นะคะสองตัวนี้นะคะ เป็นคำที่เราใช้วางหน้าคำนามเพื่อบอกปริมาณคอมขอบอกเลยนะคะ เรื่องนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจนะคะ ตั้งใจฟังแล้วเราจะทำแบบฝึกหัดไปด้วยกันนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การใช้ some กับ any นะคะสองตัวนี้แปลว่าบ้าง นิดหน่อย หรือไม่มีเลยนะคะ หลักการง่ายๆเลย some จะใช้ในกับประโยคบอกเล่า any นะคะ จะใช้ในประโยคคำถามและปฏิเสธ some คือตัวไหนคะ มีตัวสะกดยังไงเอ่ย some S O M E some บอกเล่านะคะ ใช้ในประโยคบอกเล่า any ล่ะคะ A N Y นะคะ any นะคะ ใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปเรียนรู้ตัวแรกกันเลยค่ะ การใช้ some 1 นะคะ some นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ก็คือที่มีหลายสิ่งนะคะ แต่เราจะแปลมันว่าบ้าง some ไปวางนำหน้าคำนามพหูพจน์คำไหนก็แปลว่าบ้าง อย่างเช่น some cats มีแมวบ้าง แมวบางตัว some dogs หมาบางตัวนะคะ some pens ปากกาบางด้ามอย่างนี้นะคะอย่างตัวอย่างนะคะ มีแมวอยู่หลายตัวเลยความต้องการจะบอกว่า some cats are sleeping แมวบางตัวกำลังนอน ไม่ได้นอนทุกตัว มีแค่บางตัว ถูกไหมคะ cat เติมอะไรคะเด็กๆ cat เติม s เพราะว่า some นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ในประโยคบอกเล่านะคะ 2 นะคะ เราใช้ some กับคำนามที่นามนับไม่ได้ คำนามนับไม่ได้ อย่างเช่นอะไรคะที่เรานับไม่ได้ น้ำของเหลวถูกไหมคะ ก๊าซ หรือคำนามที่มีขนาดเล็กๆ แล้วมีปริมาณมากๆ อย่างเช่น hair ผม ถูกไหมคะ rice ข้าวสาร sugar พวกนี้จะเป็นนามนับไม่ได้นะคะ เราก็ใช้ some ในประโยคบอกเล่าเหมือนกันนำหน้าเหมือนกันนะคะ อย่างตัวอย่างเช่น ผู้หญิงคนนี้เป็นไงคะ I have some money ฉันมีเงินอยู่บ้าง เห็นไหมคะ some money money เป็นนามนับไม่ได้ เราไม่เติม s นะคะ เด็กๆดูภาพสิคะ แก้วน้ำ มีน้ำอยู่ นิดหน่อย เราก็ต้องบอกว่า There is some water in the glass. There is some water in the glass. เห็นไหมคะ some water น้ำ นับไม่ได้ เราใช้ some มาในประโยคบอกเล่าและ water ไม่ต้องเติม s นะคะ มีน้ำอยู่ในแก้วนิดหน่อย หรือในแก้วมีน้ำนิดหน่อยเหมือนกันค่ะ แปลได้เหมือนกันนะคะ และ some เรายังใช้ในกรณีที่ทำไมคะ เป็นการยื่นข้อเสนอ อย่างเช่นเหมือนเราไปร้านอาหารจะมีพนักงานเสิร์ฟมาบอกเราว่า ต้องการเมนูนี้ไหมนี่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เราใช้ some ในการยื่นข้อเสนอ อย่างตัวอย่างเช่น Do you want some money? Do you want some money? เห็นไหมคะ some money money เป็นนามนับไม่ได้ เราไม่เติม s อยู่แล้ว ถูกไหมคะ คุณต้องการเงินไหม เมื่อกี้ครูอ้อมบอกว่า some ใช้ในประโยคบอกเล่า แต่ในกรณีที่เราต้องการนำเสนอเขา ยื่นข้อเสนอให้เขา ให้เราใช้ some ได้นะคะ มีพนักงานเสิร์ฟ2คนน่ารักเลยนะคะ มาถามเรา มายื่นข้อเสนอให้เราว่า Would you like some tea? Would you like some tea? คุณจะรับน้ำชาไหม น้ำชาไหมคะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ให้ใช้ some ได้นะคะ เพราะมันเป็นประโยคคำถามในกรณีที่เรายื่นข้อเสนอนะคะ และ some ยังใช้ในกรณีการขอนะคะ requesting นะคะ คือการขออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เราใช้ some ได้ อย่างเช่นบอกว่าฉันขอชาหน่อยได้ไหม Can I have some tea? Can I have some tea? ใช้ can I have นะคะ some tea น้ำชาก็นับไม่ได้นะคะ ใช้ some และ tea ไม่ต้องเติม s นะคะ หรือจะบอกว่าถ้าเราไปในร้านพิซซ่า เราอยากสั่งพิซซ่าหน้านี้มากเลย เราก็จะบอกว่า Can I have some Hawaiian pizza? Can I have some Hawaiian pizza? ขอพิซซ่าหน้า Hawaiian ได้ไหม อย่างเงี้ยนะคะ หรือเราต้องการจะขอยืมสิ่งของอะไรจากเพื่อน หรือเราประโยคในภาพนี้ก็คือเราอยากขอยืมเงินนะคะ เราก็จะบอกว่า Can I borrow some money please? Can I borrow some money please? ขอยืมเงินหน่อยได้ไหม อันนี้เป็นประโยคคำถามก็จริงแต่เราใช้ในเชิงของการขอนะคะ เราใช้ some ได้นะคะ ตัวต่อไปตัวที่2ค่ะ any A N Y นะคะ any นำหน้า เราใช้นำหน้าคำนามที่พหูพจน์ก็ได้ และนำหน้าคำนามที่นับไม่ได้ก็ได้นะคะ แต่เราใช้ในประโยคอะไรคะ คำถามและปฏิเสธใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแปลเหมือนกันเลยค่ะ แปลว่าบ้าง หรือไม่มีเลยในประโยคปฏิเสธนะคะ ดูประโยคคำถามก่อนเลย เราจะแปลว่า บ้างไหม ตัวอย่างว่าไงคะ เด็กผู้ชายอุ้มหมามา อุ้มสุนัขมาถูกไหมคะ เราต้องการจะถามว่า Do you have any dogs? Do you have any dogs? ถ้าเป็นคำนามที่นับได้ เราต้องเติม s ให้เขาด้วยนะคะ dogs มีหลายตัว any คือเป็นประโยคคำถามนะคะ เราเลยใช้ any นะคะ คุณมีสุนัขบ้างไหมนะคะ หรือเราต้องการจะถามเขาว่า คุณมีน้องชายหรือเปล่า Do you have any brothers? Do you have any brother? เห็นไหมคะ คุณมีพี่ชายน้องชายบ้างไหมนะคะ หรืออันนี้ค่ะเด็กๆเด็กๆดูภาพนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้จะถามว่ามีนมเหลือบ้างไหม เราจะถามว่าไง Is there any milk left? Is there any milk left? มีนมเหลือบ้างไหม Milk นับไม่ได้นะคะ เราจะต้องไม่เติม s นะคะ ต่อไปอันที่สองเราใช้ any ในประโยคปฏิเสธ มันจะแปลว่าเลย ไม่มีเลยนะคะ อย่างเช่น เห็นไหมผู้หญิงบอกว่า ฉันไม่มีสุนัขเลย ก็จะบอกว่า I don't have any dogs. I don't have any dog. เห็นไหมคะ เห็นไหมเด็กเขามีแต่แมวถูกไหมคะ ไม่มีสุนัขเลย เห็นไหมคะ any dogs เห็นไหมคะ เราต้องเติม s ด้วยนะคะ เพราะมันเป็นคำนามนับได้ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเราต้องการจะบอกว่า หล่อนไม่มีรถยนต์เลย She doesn't have any cars. She doesn't have any cars. เห็นไหมคะ หล่อนไม่มีรถยนต์เลย แล้วก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์เห็นไหมคะ Any cars ประโยคปฏิเสธใช้ any นะคะเด็กๆ คะคุณครูมีแบบฝึกหัดประมาณ 4 ข้อนะคะ ให้เด็กๆเติมเลือกว่านักเรียนจะเติม some หรือ any ดี ประโยคแรกนะคะ ข้อแรกนะคะ We don't need car. พวกเราไม่ต้องการรถยนต์ จะใช้ some หรือ any ดีคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เด็กๆตอบได้ยังคะ คุณครูให้ข้อสังเกตนะคะ ประโยคอะไรเอ่ย ประโยคปฏิเสธใช้อะไรดีเอ่ย เด็กๆตอบหรือยังคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ any ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่า we don't need แปลว่าไม่ต้องการ ก็ต้องเป็นประโยคปฏิเสธถูกไหมคะ เป็นประโยคปฏิเสธเราเลยใช้ any นะคะ ใครตอบถูกก็ดีใจด้วยนะคะ ใครที่ยังตอบไม่ถูกพยายามอีกข้อนะคะ Can I have tea? อันนี้เป็น can I have เป็นการขอ ถึงขอชา อันนี้ใช้อะไรเอ่ย ประโยคที่ขอร้อง ขอ ใช้อะไรคะ some หรือ any ฟ้าหรือชมพูดีคะ เด็กตอบหรือยังคะ พร้อมเฉลยเลยนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ some ค่ะ พอถึงจะเป็นประโยคคำถามนะคะ แต่เป็นคำถามในเชิงที่ขอนะคะ ก็เลยต้องใช้ some. Can I have some tea? ขอชาหน่อยได้ไหมคะ ข้อที่ 3 นะคะ Cats are sleeping. Cats are sleeping. แมวกำลังนอน ใช้ some cat หรือ any cat คะ ประโยคอะไรเอ่ย ประโยคบอกเล่า ใช้อะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยก็คือ some ค่ะ ต้องใช้ some cat นะคะ เพราะว่าเป็นประโยคบอกเล่า เพื่อการจะบอกว่าแมวบางตัวกำลังนอนนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ Do you have dogs? คุณมีจุดๆสุนัขไหม ประโยคอะไรคะ ประโยคคำถาม ถูกไหมคะ ประโยคคำถามใช้ some หรือ any ดีคะ some หรือ any ดีคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ any ค่ะ เพราะว่าเป็นประโยคคำถามไงคะ เราเลยต้องเติม any เข้าไป เด็กๆพอจะเข้าใจไหมเอ่ยนะคะ ในเรื่องของ some กับ any นะคะ ครูหวังว่าคลิปการสอนคลิปนี้จะทำให้เด็กเข้าใจในเรื่องของ some any มากขึ้นนะคะ แล้วพบกันนะคะในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย